สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับสาระดีๆกับเบนซ์ The Three Touch นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งสินค้าของเรานะครับภายใต้แบรนด์ Brace นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นกระเบื้อง พี เอ นะครับเป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งทำมาจากกระเบื้องเนื้อแกรนิโต้นะครับเผาไฟสูงการดูดซึมน้ำต่ำนะครับแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยลวดลายของเขาจะเป็นงานเพ้นมือทั้งหมดนะครับทำจากเป็นงาน handmade ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ลายเนี่ยจะเป็นลายลักษณะของชิโนโปรตุเกสนะครับซึ่งเป็นลายดั้งเดิมนะครับของพวกลวดลายโบราณนะครับมีสีสันสดใสสวยงามนะครับของเราเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราจะมีสองแบบนะครับแบบแรกเลยก็ตัวตัวเป็น colorful แบบนี้นะครับกับอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นงานลายครามหรือเรียกว่า blue and white นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบงาน blue and white เนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับมีหลากหลายนะครับซึ่ง ตัวสองตัวนี้เนี่ยมันสามารถไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของงานตกแต่งเป็นหลักนะครับ สังเกตว่างานตัวนี้เป็นงานที่ค่อนข้างจะ รายละเอียดดีมากนะครับซึ่งด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นการเพ้นมือและใช้ลวดลายของชิโนโปรตุเกสนะครับหรือลวดลายตะวันตกตะวันออกผสมตะวันตกนะครับแล้วก็มาเคลือบเงาอีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็เผาไฟสูงนะฮะส่วนด้านหลังของเขานะครับจะเป็นจะมีลวดลายนะครับซึ่งตัวนี้ลวดลายเนี่ยเราทำมาเพื่อ เสริมในการยึดเกาะกับผนังนะครับตัวนี้งานของเขาค่อนข้างจะดีมากนะครับ ส่วนงานตกแต่งของเรานะครับ เราสามารถไปใช้ในงานตกแต่งต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับหรือเป็นพวกงานตกแต่งอย่างเช่น ตัว กระจกนะครับกระจกสะท้อนหรือสามารถไปทำตัววางปากกาก็ได้เช่นกันนะครับตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับที่ได้ทั้งสองสาขานะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาใหญ่ที่เสรีไทยนะครับและอีกสาขาที่ท่าน้ำนนท์นะครับ